ฮันนีมูนคือช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองของคู่รักหลังเสร็จสิ้นภารกิจจากงานแต่งงาน โดยมักเดินทางท่องเที่ยวเพื่อการพักผ่อน และใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างเต็มอิ่มในบรรยากาศใหม่ๆ จนกลายเป็นธรรมเนียมที่ขาดไม่ได้สำหรับบ่าวสาวป้ายแดงในปัจจุบัน สำหรับสรรพเรื่องเล่าของเราในวันนี้ จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับเหตุการณ์ของคู่สามีภรรยาคู่หนึ่ง ที่ไปฮันนีมูนกันบนเรือสำราญสุดหรู แต่ท้ายที่สุดแล้วมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่ได้ขึ้นฝั่งกลับบ้าน ซึ่งการสืบสวนเหตุการณ์ในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร มีความซับซ้อนมากขนาดไหน และทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะสามารถจับกุมตัวคนร้ายได้หรือไม่ กับเหตุการณ์ของจอห์นสมิธ ชายหนุ่มกับการฮันนีมูนครั้งสุดท้าย ก่อนจะไปรับชมและรับฟังเรื่องเล่าของเราในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสรรพเรื่องเล่าตอนใหม่ๆ ที่เราจะหยิบเอามานำเสนอในตอนต่อๆไปด้วยนะคะ โดยเหตุการณ์ในวันนี้เป็นเรื่องของหญิงชายคู่หนึ่ง ที่เขาเพิ่งแต่งงานกัน และผู้ชายคนนั้นเขาก็มีชื่อว่าจอร์จสมิธ เขาเกิดวันที่ สาม ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด มีพี่สาวหนึ่งคน เขาเติบโตมาในครอบครัวที่ดี โอบล้อมด้วยความรักจากทุกคน โดยคุณพ่อของเขาประกอบอาชีพธุรกิจเจ้าของร้านแอลกอฮอล์ในเมืองกรีนิช ประเทศอังกฤษ ซึ่งจอร์จเขาได้รับช่วงต่อจากคุณพ่อมาอีกทีนะคะ นอกจากนี้เขายังเป็นคนที่เก่ง ชอบเล่นกีฬา รักครอบครัว สนุกสนานเฮฮา เรียกได้ว่าจอร์จเขาเนี่ยเป็นคนที่มีทุกอย่างเพียบพร้อมในชีวิตมากๆ ต่อมาเขาได้มาพบรักกับสาวสวยคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเจนนิเฟอร์แฮเกิล ซึ่งเจนนิเฟอร์เธอใฝ่ฝันที่จะเป็นคุณครู เนื่องจากพวกเขามีนิสัยสนุกสนานเฮฮาเหมือนกัน พวกเขาจึงเข้ากันได้ดี หลังจากที่จอร์จและเจนนิเฟอร์คบกันได้สามปี ทั้งคู่ก็ได้ตัดสินใจแต่งงานกัน ตอนนั้นจอร์จอายุประมาณ ยี่สิบหก ปี งานแต่งงานของพวกเขาถูกจัดขึ้นอย่างหรูหราสมฐานะ มีการเต้นรำจัดเลี้ยงอาหารทุกอย่าง เหมือนกับงานแต่งในฝันของใครหลายๆคน และแน่นอนว่างานแต่งงานมันก็คงจะไม่สมบูรณ์แบบ ถ้าหากไม่มีทริปฮันนีมูน ด้วยความที่เพิ่งแต่งงานกันใหม่ หรือถ้าทางบ้านๆของเราก็จะเรียกว่าข้าวใหม่ปลามันนั่นแหละค่ะ เขาก็ได้วางแผนต่อทันทีว่า พวกเขาอยากจะไปล่องเรือสำราญ เพื่อฉลองช่วงเวลาแห่งความสุขด้วยกันที่ยุโรป หลังงานแต่งงานสองวัน ทั้งคู่ก็ได้บินไปที่บาร์เซโลนาประเทศสเปน ในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ปี สองพันห้า หรือ สี่ วันหลังแต่งงาน พวกเขาก็ได้ขึ้นเรือสำราญโรยัลคาริบเบียน เรือสำราญสุดหรูขนาดใหญ่สำหรับทริปล่องเรือสองอาทิตย์ มันจึงทำให้ในตอนนี้ทุกอย่างมันดูสมบูรณ์แบบมาก เพราะไม่ว่าเรือจะจอดที่ประเทศไหน ทั้งคู่ก็ลงไปถ่ายรูป และลงไปเที่ยวเก็บความทรงจำ จากนั้นก็กลับขึ้นมาบนเรือตามเดิม เพื่อเตรียมตัวสำหรับจุดท่องเที่ยวในประเทศต่อไป ด้วยที่ทั้งคู่เขาก็เข้าสังคมเก่ง อัธยาศัยดี จึงได้ทำความรู้จักกับคนบนเรือไปทั่ว ทำกิจกรรมร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการเล่นน้ำบนดาดฟ้า เข้าคาสิโน ซึ่งถือได้ว่ามันเป็นการฮันนีมูนที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวล่ะค่ะ แต่ความสุขความสำราญก็อยู่ได้ไม่นาน เมื่อเริ่มเข้าสู่วันที่ห้า หลังจากที่ทั้งคู่แต่งงานกันและขึ้นมาบนเรือ เรือก็ได้จอดเทียบท่าเข้าที่เกาะมิโคนอสประเทศกรีซ ทั้งคู่ก็ได้ลงมาจากเรือเพื่อไปท่องเที่ยว ถ่ายรูปกันตามเดิม และหลังจากท่องเที่ยวเสร็จ ทั้งคู่ก็เดินกลับขึ้นมาเรือ อาบน้ำแต่งตัวสวยหล่อ เพื่อไปรับประทานอาหารเย็นร่วมกัน และหลังจากที่ทั้งคู่ได้รับประทานอาหารค่ำพร้อมกันเสร็จ ทั้งจอร์จและเจนนิเฟอร์ ก็ได้เดินทางไปที่คาสิโน และบรรยากาศในคาสิโนค่ำคืนนั้น มันก็ดูครึกครื้นเป็นพิเศษ เนื่องจากทุกคนบนเรือได้ทำความรู้จักกันหมดแล้ว จากคำบอกเล่าของคนที่อยู่กับทั้งคู่ในคืนนั้นที่คาสิโนเขาได้บอกเอาไว้ว่า จอร์จกับเจนนิเฟอร์ดูจะไม่ใช่คู่รักนักดื่มสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะฝั่งจอร์จ เพราะว่าเขากินเบียร์ไปไม่กี่แก้วก็เมาแล้ว แถมคืนวันนั้นเขาก็เหมือนจะดื่มเยอะเป็นพิเศษ จนทำให้จอร์จเขาเมาจนหัวลาน้ำแทบไม่มีสติ แต่ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณตีสอง คนในคาสิโนจึงอาสาที่จะพาจอร์จกลับไปที่ห้องพัก ส่วนเจนนิเฟอร์ พยานบางคนก็ได้เล่าเอาไว้ว่า ตอนนั้นเจนนิเฟอร์เธอยังพูดจาปกติ ยังไม่เมา แต่ปาร์ตี้เมื่อคืนมันยาวนานจนถึงเกือบจะเช้า ซึ่งอาจคาดการณ์ได้ว่าเจนนิเฟอร์น่าจะเมาหลังจากตีสองก็เป็นได้ค่ะ หลังจากนั้นภาพก็ค่อยๆเบลอแล้วตัดไป ซึ่งไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแม้กระทั่งตัวเจนนิเฟอร์เอง ในเช้าของวันที่ห้ากรกฎาคม เจนนิเฟอร์เธอก็ตื่นขึ้นมาในห้องพักของตัวเอง จากนั้นเธอก็ออกไปทำสปา ซึ่งสปาแห่งนี้เป็นสปาแพ็กเกจคู่ที่เธอต้องทำคู่กับจอร์จ แต่เจนนิเฟอร์เธอไม่รู้ว่าจอร์จหายไปไหน เธอจึงมาทำสปาเพียงแค่คนเดียว และระหว่างที่เธอกำลังทำสปาอยู่ ก็มีเจ้าหน้าที่เดินเข้ามาแจ้งข่าวกับเธอว่า ในช่วงตอนเช้าเวลาประมาณ เจ็ดถึงแปด โมง มีคนพบคราบเลือดขนาดใหญ่ อยู่บริเวณด้านล่างระเบียงของห้องเธอ และพนักงานได้ตรวจสอบทุกห้องที่อยู่ชั้นบนจากคราบเลือดทั้งหมดแล้ว ยกเว้นห้องของเจนนิเฟอร์ ดังนั้นมันจึงเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องที่เราจะมานำสืบกันในวันนี้นะคะ หลังจากเจ้าหน้าที่ได้เดินเข้ามาแจ้งข่าวกับเจนนิเฟอร์ เรือสำราญก็ได้แล่นเข้าเทียบท่าที่ตุรกี เมื่อมีข่าวคนหาย และพบกับคราบเลือดขนาดใหญ่ เจ้าหน้าที่ตำรวจตุรกีก็ได้เข้าสอบปากคำทันทีนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าคนแรกที่พวกเขามาสอบปากคำก็คือเจนนิเฟอร์ แต่เจนนิเฟอร์เธอก็บอกแต่ว่าเธอนั้นจำอะไรไม่ได้เลย เธอไม่มีความทรงจำใดๆหลังออกไปทานอาหารเย็นกับจอร์จ ซึ่งเหตุการณ์ตั้งแต่ที่คาสิโนจนถึงเจนนิเฟอร์ภาพตัดที่เราเล่าไป จะเห็นได้ว่ามันเกิดช่องว่างของเวลาที่ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้น ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำได้เพียงแค่สืบจากกล้องวงจรปิด และผู้คนที่อยู่กับพวกเขาเมื่อคืน หลังจากที่ทำการตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็พบว่า ตอนที่ทั้งคู่อยู่ที่คาสิโนไม่ได้อยู่กันตามลำพัง ทั้งคู่นั่งดื่มกับกลุ่มวัยรุ่นผู้ชายสี่คน และกลุ่มหนุ่มๆก็คือกลุ่มของเพื่อนสี่คนที่ประกอบไปด้วย จอร์จแอสกิน หนุ่มอเมริกันที่มาล่องเรือพร้อมกับครอบครัว จอร์จเขารู้จักกับอีกสามคนบนเรือ ซึ่งสามคนนี้เป็นเพื่อนที่มาด้วยกัน และพวกเขาก็มีชื่อว่าลัสกี้คอฟแมน แซคโรเซนเบิร์ก และเกรกโรเซนเบิร์ก ทางนี้ทางเราขอเรียกชายกลุ่มนี้สั้นๆว่าเอสกิน ลัสตี้ แซคและเกรกละกันนะคะ ซึ่งแซคและเกรกเขาเป็นลูกครึ่งรัสเซียอเมริกันและเป็นญาติกัน จากนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาก็ได้จำลองสร้างไทม์ไลน์ที่หายไปขึ้นจากคำให้การของเอสกิน ที่ประกอบกับกล้องวงจรปิด และบันทึกการเข้าออกห้องพัก ซึ่งเหตุการณ์คร่าวๆที่เกิดขึ้น เอสกินได้เล่าให้ฟังว่า ตอนที่ทุกคนเขาอยู่ในคาสิโน ทุกคนดื่มกันหนักมาก จอร์จและเจนนิเฟอร์เขาแยกกันเล่นคนละโต๊ะ และมันก็ดูเหมือนว่าเจนนิเฟอร์เธอไปแอบจีบผู้ชายอีกคนที่ชื่อว่าลอยด้วย ซึ่งลอยเขาก็คือผู้จัดการคาสิโน หลังจากที่คาสิโนปิดตอนประมาณตีสองครึ่ง กลุ่มนี้เขายังไม่ได้แยกย้ายกลับห้องนะคะ พวกเขาไปต่อกันที่อีกบาร์หนึ่ง ก่อนที่จะขึ้นลิฟต์เพื่อไปที่บาร์แห่งนั้น เอสกินเขาได้อธิบายว่า เขาเห็นเจนนิเฟอร์กับลอยอยู่ด้วยกัน และพวกเขาก็จูจีออกหน้าออกตา แต่ในตอนนั้นจอร์จเขาอยู่ในสภาพเมาที่เมามาก จึงไม่รับรู้อะไรแล้ว ต่อมาก็ได้มีพยานอีกคนเห็นว่าเมื่อทุกคนมาถึงบาร์เจนนิเฟอร์กับจอร์จเขาทะเลาะกันจนถึงขั้นที่เจนนิเฟอร์เขาทำร้ายร่างกายจอร์จหลังจากนั้นเจนนิเฟอร์ก็เดินหายไปและแยกออกไปจากกลุ่ม เมื่อเจนนิเฟอร์เธอเดินหายออกไปแล้วก็เหลือแค่จอร์จที่เมาหนักกับวัยรุ่นที่เขาเจอกันบนเรือสี่คน และตอนที่อยู่บาร์ใหม่กลุ่มหนุ่มๆพวกนี้เขาก็ได้แอบเอาแอบแซงขึ้นมากินซึ่งเหล้าชนิดนี้เป็นเหล้าที่กลั่นจากสมุนไพรหลายชนิด มีฤทธิ์แรงและไม่มีขายบนเรือคนไทยจึงให้ฉายาเหล้าชนิดนี้ว่าเหล้าปีศาจมันจึงเป็นเครื่องดื่มที่ไม่เหมาะกับจอร์จผู้คออ่อนนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นทั้งหมดก็นั่งดื่มเหล้าดังกล่าวจนบาร์ปิดในเวลาตีสามสามสิบนาที พอหมดเวลาสนุกแล้วทั้งสี่คนก็ได้พาจอร์จเจ้าบ่าวป้ายแดงที่กำลังเมาสุดๆกลับไปส่งที่ห้อง แต่พอกลับถึงห้องปรากฏว่าภรรยาสาวเขาไม่ได้อยู่ในห้องจอร์จที่มีสติเหลืออยู่แค่น้อยนิดก็อยากจะไปตามหาเธอเพื่อนๆทั้งสี่จึงแบกร่างของจอร์จออกไปหาเจนนิเฟอร์แต่เมื่อออกไปหาแล้วไม่เจอพวกเขาจึงพาจอร์จกลับมาส่งที่ห้องของเขาเช่นเดิม เอสกินเขาบอกว่าทั้งหมดก็พาจอร์จขึ้นเตียงถอดรองเท้าห่มผ้าให้ก่อนที่ทั้งสี่จะเดินออกจากห้องในเวลาตีสี่สิบห้านาทีหลังจากนั้นพวกเขาก็กลับไปที่ห้องของใครสักคนในกลุ่มก่อนที่พวกเขาจะสั่งอาหารจำนวนมากให้มาเสิร์ฟที่ห้องในเวลาตีสี่ครึ่งและทั้งหมดก็คือข้อมูลคร่าวๆจากเอสกินค่ะ ซึ่งมันก็ดูน่าเชื่อถือแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทั้งหมดเนื่องจากว่าคนที่อยู่ข้างห้องของจอร์จเขาคือครีดตำรวจจากแคลิฟอร์เนียที่เขาถูกปลุกขึ้นมาเพราะเสียงดังจากห้องของจอร์จ โดยครีดนายตำรวจเขาได้ให้การเอาไว้ว่าเขาถูกปลุกขึ้นมาในเวลาประมาณตีสี่เพราะว่าเสียงมันดังจนน่ารำคาญถึงขั้นที่โทรไปหาพนักงานให้เข้าไปตรวจสอบที่ห้องพักของจอร์จซึ่งตอนนั้นครีดเขาก็ยังนั่งฟังเสียงอยู่ในห้องเขาได้ยินเสียงผู้ชายคุยกันสัก ห้าถึงหก คนและเสียงดังกล่าวมันก็ดังประมาณสิบห้านาทีหลังจากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันที่บริเวณระเบียงห้องของจอร์จก่อนที่จะได้ยินเสียงคนพูดว่าฝันดีนะแล้วก็เปิดประตูออกไปซึ่งมันก็ตรงกับคำให้การของเอสกินที่เขาบอกว่าทุกคนออกจากห้องของจอร์จในเวลาตีสี่สิบห้านาทีแต่คีธนายตำรวจเขาบอกว่าเขาไม่ได้นั่งฟังอยู่ในห้องเพียงเท่านั้นแต่เขาเปิดประตูห้องแล้วชะโงกหัวออกมาดูและภาพที่เขาเห็นนั้นเขาเห็นแค่ผู้ชายสามคนเท่านั้นไม่ใช่ผู้ชายสี่คนอย่างที่เอสกินบอก จากนั้นคีธเขาก็ได้เดินกลับมาที่ห้องของตัวเองแต่เขาก็ยังคงได้ยินเสียงของใครบางคนพูดอยู่ในห้องจอร์จแต่รอบนี้มันเป็นเสียงของผู้ชายคนเดียวพูด ต่อมาเขาก็ได้ยินเสียงของเฟอร์นิเจอร์ในห้องถูกลากไปมาก่อนที่เขาจะได้ยินเสียงเก้าอี้ที่ระเบียงห้องถูกเคลื่อนย้ายเสียงต่างๆเงียบไปได้ไม่นานเนื่องจากจู่ๆในเวลาประมาณตีสี่ยี่สิบนาทีครีดก็ได้ยินเสียงของวัตถุอะไรบางอย่างร่วงลงกระแทกพื้นเสียงดังซึ่งเจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานเสียงนั้นว่าน่าจะเป็นเสียงร่างของจอร์จที่ตกลงไปกระแทกกับส่วนด้านข้างของเรือซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่าร่างของจอร์จอยู่ตรงนั้นมานานแค่ไหน ไม่มีใครรู้ว่าตกลงจอร์จอยู่ในห้องคนเดียว หรือว่าเขาอยู่กับหนึ่งในกลุ่มของแก๊งสี่คนนั้น หรือจอร์จเขาอาจจะร่วงลงไปเอง หรือว่ามีใครผลักเขาให้ตกลงไป ซึ่งคริสนั้นเขาก็ไม่ได้เป็นพยานเพียงแค่คนเดียว เนื่องจากห้องที่อยู่ตรงข้ามห้องของจอร์จเขาก็ถูกปลุกขึ้นมาเพราะเสียงเฟอร์นิเจอร์ที่ถูกลากไปมา และเสียงของอะไรสักอย่างที่น่าจะเป็นร่างของจอร์จร่วงไปเหมือนกัน ในเวลาประมาณสิบนาทีหลังจากที่จอร์จร่วงลงไป พนักงานของเรือก็มาเคาะที่ประตูห้องของจอร์จตามที่คริสเขานั้นได้แจ้งเอาไว้ ตอนที่พนักงานมาตรวจสอบ เสียงทุกอย่างมันก็ได้เงียบไปหมดแล้ว พวกเขาจึงไม่เห็นว่ามีอะไรผิดปกติ จึงเดินกลับออกไปโดยที่ไม่ได้เข้าไปตรวจสอบภายในห้อง พอมาถึงตอนนี้เพื่อนๆคงสงสัยกันว่า เอาแล้วเจนนิเฟอร์เธอหายไปไหน หลายคนคงคิดว่าเจนนิเฟอร์เธอไปต่อกับลอยใช่ไหมล่ะคะ เพราะไทม์ไลน์ที่อยู่ของเจนนิเฟอร์ช่วงเวลาประมาณตีสามถึงตีสี่มันดูคลุมเครือมากๆ แต่มันก็พอจะสรุปได้จากกล้องวงจรปิดว่า ทั้งคู่นั้นไม่ได้ไปต่อด้วยกันค่ะ เนื่องจากทั้งคู่แยกกันออกมาคนละเวลา และหลังจากแยกย้าย พนักงานก็ไปพบเจนนิเฟอร์อยู่ในสภาพที่เมาอยู่คนเดียวในเวลาตีสาม พวกเขาจึงได้ช่วยกันพยุงร่างของเธอเดิน และพอพนักงานเห็นว่าเจนนิเฟอร์เธอเริ่มเดินเองได้แล้ว พวกเขาเลยปล่อยให้เจนนิเฟอร์เดินกลับห้องของตัวเอง แต่เจนนิเฟอร์น่าจะเมาจนไม่สามารถจำทางกลับห้องของตัวเองได้ เพราะแทนที่เธอจะเดินเลี้ยวเข้าห้องของตัวเอง เธอกลับเดินวนไปอีกทาง พนักงานมาพบกับเจนนิเฟอร์อีกทีหนึ่งตอนประมาณตีสี่ครึ่ง ในสภาพที่เธอนอนลงไปกองอยู่ที่พื้นของห้องโถงทางเดิน พนักงานจึงต้องเอารถเข็นสำหรับผู้พิการมาเข็นเธอเข้าห้องของเธอเอง เมื่อเจนนิเฟอร์กลับเข้าห้อง ก็เป็นเวลาประมาณเกือบเกือบตีห้า แน่นอนว่าในตอนนั้นมันไม่มีอะไรผิดสังเกตแน่นอนค่ะ พอพนักงานเข้าไปส่งเจนนิเฟอร์ในห้อง เขาก็ไม่พบจอร์จแล้วก็ออกมา และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องในคืนนั้นค่ะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้การสอบสวนในครั้งนี้มันค่อนข้างยาก ก็เพราะว่าทันทีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตุรกี ยืนยันว่าเขาได้ข้อมูลทั้งหมดที่ควรจะได้จากสถานที่เกิดเหตุเรียบร้อยแล้ว เขาก็อนุญาตให้เรือสำราญออกจากท่าเรือได้ทันที คราบเลือดของจอร์จและห้องของเขาถูกทำความสะอาดภายในไม่กี่ชั่วโมงหลังจากเกิดเหตุ และเรือที่ลำใหญ่ลำนี้ก็ไม่มีกล้องวงจรปิดตรงโถงทางเดิน และทางเข้าออกห้องพัก ไม่มีการพูดถึงกล้องภายในเรือ เจนนิเฟอร์ถูกทิ้งให้อยู่ที่ตุรกีตามลำพัง จนเธอต้องขอให้คุณพ่อที่อเมริกาช่วยส่งเงินมาให้ เพื่อที่จะได้บินกลับไปหาครอบครัว ส่วนชายทั้งสี่คนก็ยังคงเดินทางกับเรือต่อไป คดีนี้เป็นคดีที่ เอฟ บี ไอ ลงมือเข้ามาตรวจสอบเองทันทีตั้งแต่ต้นนะคะ และนอกจากนี้ทางครอบครัวของจอร์จก็ได้จ้างทีมนักสืบส่วนตัวมาสืบคดีนี้ด้วยเช่นกัน ทาง เอฟ บี ไอ เขาก็สงสัยผู้ชายทั้งสี่คนที่อยู่กับจอร์จเป็นกลุ่มสุดท้าย พวกเขาถึงกับเอ่ยออกมาว่า ถ้าหากคนใดคนหนึ่งในกลุ่มนี้ให้การต่างไปจากเดิม พวกเขาจะถูกตั้งข้อหาทันที แต่หลังจากสอบสวนอยู่หลายครั้ง ก็ไม่มีใครให้การเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม พวกเขาก็ยังคงยืนยันไทม์ไลน์ตามเดิมทั้งหมด นอกจากนี้ข้อมูลหนึ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาก็คือ ในตอนที่เอสกินเขาบอกเอาไว้ว่า หลังจากเขาส่งจอร์จเข้านอนแล้ว เขาก็กลับมาที่ห้องพักของเพื่อนๆ แล้วทั้งหมดก็ทำการสั่งอาหารขึ้นมารับประทานที่ห้องตอนประมาณตีสี่สามสิบนาทีนั้น มันไม่มีบันทึกการสั่งอาหารของพวกเขาณเวลานั้นเลย ซึ่งมันก็อาจเป็นไปได้สองทาง โดยทางแรกพวกเขาไม่ได้สั่งอาหารจริงๆ กับสองพวกเขาสั่งอาหารจริงแต่ว่าระบบมันผิดพลาด จึงไม่ได้มีการบันทึกข้อมูล แต่อย่างไรก็ตามถึงจะผิดที่ระบบ มันก็ยังแปลกๆอยู่ดี เพราะในคืนนั้นไม่มีใครสักคนในห้องครัวที่จำได้ว่า พวกเขาได้รับออเดอร์ หรือมีใครส่งอาหารที่ห้องของเอสกินตามที่เขาบอกเลย สิ่งที่ทำให้หนุ่มๆทั้งสี่คนน่าสงสัยไปกว่าเดิมก็คือ ข้อมูลจากฝั่งของเรือสำราญเอง โดยเฉพาะกับหนุ่มๆสามคนที่ไม่ใช่เอสกิน เขามีประวัติทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมขนาดอยู่บนเรือบ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการแอบเอาเหล้าขึ้นมากินบนเรือ สูบบุหรี่ในที่ห้ามสูบ และการพูดจาหยาบคายใส่พนักงาน แต่สิ่งที่แย่ไปกว่านั้นคือ มีผู้หญิงคนหนึ่งบนเรือ เธอออกมาบอกว่าเธอถูกผู้ชายสามคนข่มขืน พวกเขาถ่ายคลิปวิดีโอของเธอขณะที่ข่มขืนเอาไว้ แต่ว่าผู้ชายทั้งสามคนก็ไม่ได้ถูกจับและดำเนินคดีใดๆทั้งสิ้น เนื่องจากภาพในคลิปวิดีโอมันไม่ค่อยชัดเจนว่ามันเป็นการข่มขืนหรือสมยอมกันแน่ แต่ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนำคลิปวิดีโอจากกล้องของผู้ชายทั้งสามคนมาตรวจสอบ พวกเขาไม่ได้พบแค่คลิปวิดีโอของผู้หญิงเพียงคนเดียว เพราะมันยังมีคลิปที่ถูกถ่ายเอาไว้ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่จอร์จหายตัวไป และในคลิปนั้นก็ไม่มีเอสกินอยู่ ซึ่งในคลิปมันเป็นคลิปของผู้ชายสามคนที่กำลังพูดจาล้อเลียน เกี่ยวกับการหายตัวหรือว่าการเสียชีวิตของจอร์จ พวกเขาพูดจาหัวเราะเฮฮา บอกว่าจอร์จไปกระโดดร่มเล่นที่ระเบียง และตอนท้ายของคลิป เกรกก็ลุกขึ้นมาพูดอีกว่า บอกแล้วฉันคือแก๊งสเตอร์ ซึ่งแน่นอนว่าพฤติกรรมเช่นนี้ มันก็ทำให้ครอบครัวของจอร์จเขาสงสัยในผู้ชายทั้งสี่คนนี้มาก แต่ทว่าถ้าจะให้พูดตามหลักเหตุและผล สิ่งที่อยู่ในคลิปมันก็แค่แสดงให้เห็นว่า กลุ่มผู้ชายพวกนี้เป็นกลุ่มคนที่นิสัยเสีย แต่นั่นมันก็ไม่ใช่คำสารภาพ หรือหลักฐานสำคัญที่จะเอามามัดตัวผู้ชายทั้งสี่คนนี้ได้ เอฟ บี ไอ ได้ทำการสืบสวนคดีนี้มานานหลายปี แต่ก็ไร้ซึ่งความคืบหน้าใดๆ จึงได้ตั้งข้อสันนิษฐานเอาไว้มากมาย โดยข้อสันนิษฐานข้อแรก เกี่ยวกับการขโมยเงินที่ผิดพลาด จนเป็นเหตุฆาตกรรมที่ไม่มีใครคาดคิด เสียงของการเลื่อนเฟอร์นิเจอร์ไปมาในห้องของจอร์จนั้น จะเป็นเสียงของผู้ร้ายที่กำลังทำการหาเงิน หรือหาของมีค่าภายในห้อง เนื่องจากจอร์จเขาได้เงินจากการเล่นคาสิโนมาเยอะมากๆ และด้วยที่เขาและเจนนิเฟอร์แต่งตัวดูดี ใส่นาฬิกาเรือนละแพงๆ จึงได้มีพยานบางคนออกมาบอกว่า เขาได้ยินเจนนิเฟอร์กับจอร์จพูดถึงเงินจำนวนมากที่เขาเอาขึ้นมาบนเรือ สภาพจอร์จที่เมาสุดๆในตอนนั้น มันอาจจะไปล่อตาล่อใจโจรก็เป็นได้ และอีกข้อหนึ่งที่เป็นจุดน่าสนใจก็คือ ประตูเชื่อมไปที่ระเบียงห้องของจอร์จ รวมถึงผ้าม่านมันถูกปิดอยู่ ซึ่งมันไม่น่าจะเป็นไปได้ว่า คนกำลังที่เมามากๆ จะเดินออกไปนอกระเบียง แล้วหันกลับมาปิดผ้าม่านและปิดอย่างสนิทอีกด้วย ผู้คนจึงต่างเชื่อกันว่า หนุ่มๆทั้งสี่คน พวกเขาไม่ได้บอกทุกอย่างที่เขารู้กับตำรวจ ต่อมาข้อสันนิษฐานข้อที่สอง พวกเขาคิดว่าหรือเจนนิเฟอร์จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับจอร์จ ซึ่งหลายฝ่ายได้ออกมาวิจารณ์ถึงพฤติกรรมของเธอว่า เจนนิเฟอร์เธอดูไม่เสียใจกับการจากไปของสามี เหมือนกับครอบครัวของเขาที่เสียใจเลย ทางครอบครัวและเพื่อนๆของจอร์จ พวกเขารู้สึกว่าเจนนิเฟอร์ไม่ได้บอกทุกอย่างที่เธอรู้ให้กับตำรวจทราบ เพราะเจนนิเฟอร์เป็นคนแรกที่เชื่อว่าการหายตัวไปของจอร์จคืออุบัติเหตุ แม้ครอบครัวและเพื่อนๆของเขาจะเชื่ออย่างสนิทใจว่านี่คือการฆาตกรรม หลังเรื่องราวทั้งหมด ทางครอบครัวของจอร์จและเจนนิเฟอร์ก็ได้ฟ้องร้องเรือสำราญลำดังกล่าวสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เจนนิเฟอร์เธอได้แอบไปคุยอย่างลับๆกับบริษัทว่า ถ้าหากบริษัทจ่ายเงินชดเชยให้กับเธอ เธอจะถอนฟ้อง ซึ่งบริษัทก็ได้ตอบตกลงกับเงื่อนไขดังกล่าว มันจึงทำให้เธอได้เงินไปอย่างต่ำ สามสิบ ล้านบาทค่ะ หลังเกิดเรื่องได้เพียงสองเดือน เจนนิเฟอร์ก็ได้เข้ามาบอกกับครอบครัวของจอร์จว่า เธออยากจะให้เรื่องนี้มันรีบจบๆไป เธออยากจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ มันจึงทำให้ทางครอบครัวและเพื่อนๆของจอร์จรู้สึกไม่ดี และหลังจากวันนั้นพวกเขาก็ไม่ได้ต้อนรับเจนนิเฟอร์เข้าบ้านอีกเลย ในส่วนข้อสันนิษฐานข้อสุดท้ายข้อที่สามก็คือ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนี้มันไม่มีผู้ร้าย ทุกอย่างมันเป็นเพียงแค่อุบัติเหตุ หนุ่มๆทั้งสี่คน เขาก็เข้ามาส่งจอร์จเข้านอนที่ห้องของเขาเองจริงๆ การที่นายตำรวจข้างห้องคนนั้นเห็นว่ามีผู้ชายออกไปแค่สามคน เป็นเพราะว่าเขาอาจจะสายตาไม่ดี หรือมองได้ไม่ดีเองมากกว่า ส่วนเสียงของผู้ชายที่พูดในห้องหลังจากนั้น ก็อาจจะเป็นตัวจอร์จเองที่พูดกับตัวเองคนเดียว และจอร์จที่ยังเมาอยู่ก็ได้เคลื่อนย้ายเฟอร์นิเจอร์ในห้องเองไปมา แล้วก็เดินไปที่ระเบียงพร้อมกับปิดผ้าม่าน ก่อนที่จะเอาเก้าอี้มานั่งหันหลัง แล้วเขาก็เผลอตกลงไปเอง และข้อสันนิษฐานทั้งหมดนี้ก็ถูกพูดถึงมากที่สุด เมื่อเหตุการณ์ผ่านไป เจนนิเฟอร์ก็ได้ออกรายการทีวีกับโอปรา พิธีกรชื่อดังของอเมริกา เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น ซึ่งเธอก็ยังคงยืนยันคำเดิมนะคะว่า เธอจำอะไรไม่ได้เลยจริงๆ เธอบอกว่าในคืนนั้น เธอกับจอร์จดื่มหนักกันมากๆ คืนสุดท้ายที่เธอได้อยู่กับสามีที่เพิ่งแต่งงานกัน มันเป็นคืนที่เต็มไปด้วยภาพเบลอ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ มันคงเป็นประสบการณ์ที่แย่มากๆสำหรับคนที่เพิ่งแต่งงานใหม่ ในปี สองพันเก้า เจนนิเฟอร์เธอก็ได้แต่งงานกับคนรักคนใหม่ และพวกเขาก็มีลูกด้วยกันสองคน และในปีถัดมา ปี สองพันสิบ เกร็กโรเซนเบิร์ก หนึ่งในกลุ่มชายทั้งสี่ก็ถูกตำรวจจับในข้อหาค้ายา ถูกจำคุก สาม ปีที่รัฐฟลอริดา และหลังจากเกร็กพ้นโทษและถูกปล่อยตัวออกมาได้ไม่กี่ปี เขาก็ถูกลอบฆ่าเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านของตัวเอง ส่วนแซ็คโรเซนเบิร์ก และลัสตี้คอฟแมน พวกเขาเรียนจบและได้ทำงานเกี่ยวกับทางด้านกฎหมาย สำหรับเอสกิน แหล่งข่าวไม่ได้บอกเอาไว้นะคะว่าเขาไปทำงานอะไรหลังจากนี้ จอร์จสมิธ เขาหายตัวไปในเช้าของวันที่ ห้า กรกฎาคม ปี สองพันห้า เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ได้รวบรวมหลักฐานมากมาย และทำการสืบสวนคดีนี้เป็นเวลายาวนานถึง สิบ ปี จนในที่สุด ในเดือนมกราคม ปี สองพันสิบห้า คดีนี้ก็ถูกปิดลง โดยที่ไม่มีใครรู้สาเหตุว่า ในคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับจอร์จกันแน่ แต่ถึงแม้ว่าคดีจะถูกปิดตัวลงไปแล้ว ทางครอบครัวของจอร์จก็ยังคงต่อสู้เพื่อทวงความยุติธรรมให้กับลูกชายของเขา จึงมีการเสนอเงินรางวัลสูงถึง หนึ่งแสน เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ สามล้านบาทไทย ให้กับใครก็ตามที่มีเบาะแส และนำไปสู่การจับกุมตัวคนร้ายในคดีนี้ และหลังจากที่ทางช่องเราได้นำเนื้อหาทั้งหมดมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังในวันนี้ ก็ถือเป็นคดีใหญ่คดีหนึ่ง ที่มีเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตุรกี เอฟ บี ไอ และทีมสืบสวนของเรือ รอยัลคาริเบียน แต่ทำไมการทำงานของเจ้าหน้าที่ถึงล่าช้านานถึง สิบ ปี และยังไม่สามารถไขคดีได้ แถมมันยังถูกปิดตัวลงโดยที่ไม่ทราบสาเหตุและที่ไปที่มา คดีนี้ยังคงเป็นเรื่องที่ไม่สามารถไขได้ ทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ และความสงสัยจากสาธารณชนต่อไป สุดท้ายแม้คดีจะถูกปิดลงไปแล้ว ก็ยังคงทิ้งข้อสงสัยไว้มากมายว่า มีเจ้าหน้าที่ตั้งหลายฝ่าย ที่ปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องนี้ แต่ทำไมไม่มีสักฝ่ายที่ตั้งใจทำงาน เพื่อที่จะไขคดีนี้อย่างจริงจัง อีกทั้งทำไมตำรวจตุรกีถึงอนุญาตให้เรือสำราญลำนั้นออกจากท่าได้ ทั้งๆที่ยังไม่สามารถหาตัวคนร้ายได้ การที่เรือสำราญลำดังกล่าวรีบกำจัดคราบเลือดและทำความสะอาดห้องของจอร์จเพื่อที่จะรับแขกต่อไป แถมเรือเองก็ไม่ได้เปิดเผยข้อมูลทั้งหมดสู่สาธารณชน มันจึงทำให้การรวบรวมหลักฐานสำคัญในวันแรกมีช่องโหว่หรือไม่ ข้อสงสัยเหล่านี้มันจึงกลายเป็นปริศนาที่ยังคงค้างคาใจของครอบครัวสมิธแล้วก็ทุกคนที่สนใจในคดีนี้ จากเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้สามารถจะเห็นได้ว่าการเดินทางในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยควรหลีกเลี่ยงการอยู่คนเดียวและควรแจ้งคนใกล้ชิดถึงแผนการเดินทางหรือกิจกรรมที่กำลังทำการมีสติและใช้วิจารณญาณในการตัดสินที่ดีจะสามารถลดความเสี่ยงต่อการเกิดเหตุที่ไม่คาดคิดได้เช่นการดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณที่เหมาะสมและการเลือกกลุ่มคนที่สังสรรค์ด้วยการสื่อสารกับครอบครัวและเพื่อนเป็นสิ่งที่สำคัญเพื่อให้คนที่ใกล้ชิดจะได้รับรู้และติดตามการเคลื่อนไหวของเราได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เราหยิบเอามานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันในวันนี้และถ้าหากเรานำเสนอข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดไปประการใดพวกเราต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างหลังจากที่ฟังเรื่องนี้จบแล้วและถ้าหากท่านใดมีเรื่องราวที่น่าสนใจและอยากให้เรานำมาถ่ายทอดในโอกาสต่อไปก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ